สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูแดงนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนหน่วยวันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่ 10 ค่ะ วันนี้คุณครูแดงจะมาเล่าถึงประวัติย่อๆของรัชกาลที่ 10 ให้เด็กๆรู้กันนะคะ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสุนทร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชสมภพณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต เมื่อวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2495 ปัจจุบันพระชนมพรรษา 69 พรรษา พระองค์ทรงรอยตามเบื้องยุคลบาทในรัชกาลที่ 9 ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานาประการ เพื่อประเทศไทย และประสบนิกรชาวไทยโดยมิได้ย่อท้อ ทั้งนี้ก็เพื่อความสุขความเจริญก้าวหน้าแก่บ้านเมือง และประชาชนคนไทยทั้งปวงนะคะ ปีนี้นะคะวันพระราชสมภพของรัชกาลที่ 10 ตรงกับวันพุธที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ นี่คือประวัติโดยย่อของรัชกาลที่ 10 ของเรานะคะ ต่อไปเด็กๆหยิบหนังสือแบบเสริมประสบการณ์ขึ้นมาเลยค่ะลูก แล้วเปิดไปหน้าที่มีรูปพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เหมือนกับของคุณครูแดงนะคะ เด็กๆเปิดได้หรือยังคะ เปิดได้แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆดูที่ภาพนะคะ ภาพนี้จะเป็นภาพของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ รัชกาลที่ 10 ของเรานะคะ จะมีรูปของ ในหลวงของเรา แล้วก็จะมีดอกรวงผึ้งนะคะข้างล่าง และทีนี้เด็กๆดูนะคะ เส้นรอยปะของตัวอักษรนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูแดงนะคะ ในหลวงของหนู รัชกาลที่ 10 เด็กๆเก่งมากค่ะ ทีนี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะเลยค่ะ ของคำว่าในหลวงของหนู รัชกาลที่ 10 นะคะลูก เขียนแบบครูแดงนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีภาพ ในหลวงของเราให้สวยงามนะคะ เดี๋ยวครูแดงจะระบายให้เด็กๆดูนะคะ เป็นยังไงคะคุณครูระบายสวยไหมคะ เด็กๆระบายสีให้สวยงามแบบคุณครูแดงเลยนะคะ ต่อไปเด็กๆหยิบหนังสือตัวเด็กขึ้นมาค่ะ แล้วเปิดไปหน้าที่ 20 นะคะ หน้าเดียวกับคุณครูแดงเลยค่ะที่มีภาพเด็กอาบน้ำเด็กแปรงฟันเด็กล้างมือนะคะ เด็กๆเปิดได้และเด็กๆมาดูนะคะ เด็กๆอ่านตามครูแดงเลยนะคะ เรามีวิธีทำความสะอาดร่างกายอย่างไร เด็กๆดูคำสั่งนะคะ ให้เด็กๆเติมตัวเลขตามลำดับเหตุการณ์ ทีนี้ลูกดูภาพแรกนะคะ ภาพข้างบนเลยค่ะ จะมีเด็กผู้ชายภาพแรกกำลังเช็ดตัว ภาพที่สองกำลังฟอกสบู่ ภาพที่สามกำลังอาบน้ำ ทีนี้ให้เด็กๆเรียงตามลำดับเหตุการณ์เลยค่ะดูนะคะ เราควรจะใส่หมายเลขหนึ่งตรง ภาพเด็กกำลังฟอกสบู่นะคะ แล้วก็ใส่เลขสองตรงเด็ก กำลังอาบน้ำล้างตัวให้สะอาด แล้วเด็กๆก็ใส่เลขสาม ตรง เด็กกำลังเช็ดตัวนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไป เด็กๆมาดูภาพต่อไปนะคะภาพเด็กผู้หญิงกำลังแปรงฟันค่ะลูก เด็กๆเห็นไหมคะ ภาพแรกเลยกำลังบ้วนปากละ ภาพที่สองกำลังแปรงฟัน ภาพที่สามกำลังบีบยาสีฟัน เด็กๆว่าเหตุการณ์ไหนมาอันดับแรกคะ ถูกต้องใช่แล้วค่ะบีบยาสีฟันใส่แปรงก่อนค่ะ ต่อไป ก็แปรงฟันนะคะเด็กๆก็เติมเลข2ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมเลยนะคะ ถ้าเด็กๆเขียนไม่ได้ก็ให้ผู้ปกครองช่วยจับมือนะคะลูก แล้วขั้นตอนต่อไปเมื่อแปรงฟันเสร็จเด็กๆจะต้องทำอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะลูกจะต้องบ้วนปากบ้วนปากเป็นภาพที่3นะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะต่อไป มาดูภาพ สุดท้ายข้างล่างเลยค่ะเด็กที่ใส่เสื้อสีแดง ภาพแรกเด็กกำลังล้างมือ ภาพที่สองเด็กเช็ดมือ ภาพที่สาม เด็กก็ล้างมืออีกรอบหนึ่งนะคะ โอ้ไม่ใช่ค่ะลูกขอโทษค่ะภาพแรกนะคะเป็นเด็กผู้หญิงกำลังฟอก น้ำยาล้างมือค่ะลูกสบู่ล้างมืออยู่นะคะเป็นฟองเต็มเลย ภาพต่อมาเป็นกำลังเช็ดมือ ภาพสุดท้ายล้างมือให้สะอาด เด็กๆเติมตัวเลขลงไปอันแรกก็คือฟอกสบู่ ล้างมือก่อนนะคะ เสร็จแล้ว ก็ล้างสบู่ออกก็เติมเลข2ลงไปนะคะลูก พอเราล้างมือเสร็จอันดับที่3เราจะต้อง ใช่ค่ะเช็ดมือให้สะอาดให้แห้งเลยเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ค่ะวันนี้ก็พบกับคุณครูแดงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ